สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่อง เจ็ด สีขอเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วย สุดยอดสารคดีทะลุเวลาสู่ยุโรปค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย